มันรอยมันเนี่ยไหมเนี่ยมันเข้าออกเข้าออกเห็นไหมเนี่ย
วันนี้มันอยู่ไหมเนี่ย
อยู่เนี่ย
โอ
เห็นไห้มเนี่ยทางมันเนี่ยต้องดักอย่างนี้เนี่ยต้องดักนี่เลยเนี่ย
เต็มเลยนะ โอ้
เห็นไหมเนี่ย
นี่ทางมันนะ
เนี่ยเลื่อมมับไปเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยังได้อีกหลายเลย นี่
ดูเขาไว้
โอ้โห
แต่นี่มันก็ดักกันซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ แต่เสือกไม่ดัก
นี่หาหนู
เนี่ยจะดักแบบนี้นะเห็น เนี่ย ทางดักแบบนี้เนี่ย ต้องให้มันติดก่อน
อ๋อนี่ยังไม่ติด
ไม่ติด
นี่แห้ว
ไม่ติดก็เก็บ
กินแห้ว
พอมันดัก
อ้าวต้องเก็บด้วย
เก็บดิไม่เก็บก็ เก็บไปนี่ก่อน เก็บไว้ก่อน นี่ทางยางมันไม่เด้งเลย มันดักกันบ่อย เนี่ยแต่มัน เนี่ยเห็นไหมทางมันเนี่ยรูมัน
เออมันไม่ออกจากรูหรือไงมันถึงไม่ติด
มันไม่ออกจากรูหรือมันมีตัวก็ไม่รู้ ทางมันเงียบเลย เห็นไหม
อะไรวะ
เนี่ยรูมันทั้งนั้นนะเนี่ย
ไหน
รูมันทั้งนั้นแต่ว่ามัน ซ้ำกันหลายๆก็มันก็ติด เก็บ
เอ้า นี่เราดักรูใหม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ ไม่ต้องดูที่มันติด
นี่ก็
นี่คงไม่ติดนะ ดึงมาเลย ดึง
ไม่ติด ผมก็เยอะนี่เนี่ยรูเต็มเลยนี่
รูเยอะแต่ว่ามันดักทางมัน ดึงมาดึง
โอ้ยที่ไม่หลุดเลย
มันรูดแต่ดึงขึ้นมาบางทีมันรูด ไม่ติดแสดงว่ามันดักกันบ่อย ดักกันบ่อย
แสดงว่า
มันดักกันบ่อย
มันก็รู้
เก็บไว้ ดักกันบ่อย ดึงมาเลย
โอ้โห ว่างเปล่า
เก็บ มันเก็บไปเรื่อยนะ แต่ติดแล้วมันยกยกยกเลย
นี่รู้สึก หนู
แสดงว่าตัวมัน ไม่มี หมดตัว
โอ้ ไปถึงไหนเนี่ย ไม่มีเลย มาวันพุธมา หัวกุดไทยเน่า ไม่เกี่ยวกันนะ
รู้ธงธง แต่ติดแต่มันจะยกยกยกแสดงว่า มันเดินกันบ่อยดักกันบ่อย ดักกัน โอ้หนีหลัก
ไหน
โอ้หนึ่ง
อ้าว
เดี๋ยวหลง ดักกันบ่อย ที่ไม่ทำที่ทำธงก็ไม่ใช่อะไรแล้วมันต้องดูว่าเราดักตรงไหนตรงไหนมั่ง
อันนี้ฟรีไป
แสดงว่าเดินกันบ่อยเป็นมันเลยเหรอ ดักกันบ่อย ดัก ก็ดักกันซ้ำไปซ้ำมา ไอ้เผือกก็มาดักบ่อย